จริงๆแล้ว Copper Buffet เขามีโปรลับ โปรลับ ที่อยากจองวันไหนก็จองได้ทันที และที่สำคัญคุ้มกว่าการจองแพ็กเกจปกติด้วย วันนี้เราเลยจองโปรที่มันแพงกว่าเดิมขึ้นมาแปดร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
บาท แพ็กเกจ C Australian Ranger Valley Tomahawk Marbling Score เก้าบวก
เก้าบวกด้วย
อ่ะเก้าบวกนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ Marbling Score เก้าบวกมันคือเทียบเท่ากับ
โอ้
เอ ไฟว์ เอ ไฟว์
เฮ้ย เฮ้ย
ไปค่ะไปค่ะ
เนี่ยเกรียมแบบเนี้ยใช้ได้เลย แล้วก็ข้างในเนี่ยชมพูสวยงามครับ gray band gray band น้อยมากเลยอ่ะอืมถือว่านุ่ม นุ่มเลย
ไขมันเป็นไงบ้างครับแฟต
หอมครับ อืม
สวัสดีครับกลับมาแล้วกับกัน World Channel นะครับตอนนี้เวลานี้ผมอยู่ที่ร้านบุฟเฟ่ที่จองยากอันดับต้นๆในประเทศไทยนะฮะพอพูดถึงร้านนี้จองยากนะครับบุฟเฟ่แน่นอนทุกคนต้องนึกถึงร้านนี้แน่นอนนะฮะ Copper International Buffet นะครับครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่สาขา The Sense ปิ่นเกล้านะครับปกติแล้วเนี่ย Copper Buffet เนี่ยความจองยากของเขาคือเขาเปิดจองทุกๆสิบห้าวันนะครับแล้วทุกๆสิบห้าวันพอเปิดจองปุ๊บมันก็จะเต็มภายในเวลาอันรวดเร็วแต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้ว Copper Buffet เขามีโปรลับโปรลับที่อยากจองวันไหนก็จองได้ทันทีและที่สำคัญคุ้มกว่าการจองแพ็กเกจปกติด้วยแล้วต้องบอกเลยนะว่าโปรเนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้โปรจองลับๆเนี่ยที่จองง่ายๆ และโคตรคุ้มค่าเนี่ยมันเป็นยังไงพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยครับครับผมแล้วตอนนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษสวัสดีครับพี่เบนแนะนำหน่อยครับตัวเองเป็นใครอะไรยังไง
สวัสดีครับ อ่า พี่เบนครับ เรียกพี่เบนได้ใช่ไหม
เรียกพี่เบนได้
น่าจะแก่พอ
เรียกพี่เบนได้เบนจามิน
พี่เบนครับ จากเนิร์ดเนื้อครับอืม
ในหนึ่งนี้เราพาเนิร์ดเนื้อมาโดยตรงเพราะอะไรรู้ไหมพี่เบน
เพราะว่า
พี่เบนเคยกินร้าน Copper Buffet มาก่อนไหม
บอกเลยว่าไม่เคย ปกติคือ home cook
อ่าปกติ home cook นะฮะ
เป็นหลัก อืม อ่าสำหรับคนที่อยากเอาไปทำที่บ้าน
อ่า ครับต้องถามอย่างนี้พี่เบนพี่เบนย่างเนื้อมาเนี่ยประมาณกี่ก้อนละตั้งแต่เปิดช่องมา
โห หลักห้าร้อย up อ่ะ
โอ้โหเปิดละ
คือ ย่างไปด้วย test ไปด้วย แล้วก็แบบว่าศึกษามันไปด้วยคือทำจริงไปด้วยไงเออ
ครับผม คือผมต้องบอกงี้พี่ว่า Copper Buffet เนี่ยเป็นบุฟเฟ่ที่จองยากมากๆนะครับสาขา
อืมเอ้ยเรารู้อยู่ เรารู้เราเคย
รู้อยู่
เราเคยจะจองไปกินแต่เราเราไม่ได้
จองไม่ได้ใช่ไหมเขาเปิดจองทุกๆสิบห้าวันวันธรรมดาจันทร์ถึงพฤหัสราคาจะอยู่ที่
ใช่ อืม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
สาขาปิ่นเกล้านะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า วันนี้เราเลยจองโปรที่มันแพงกว่าเดิมขึ้นมาแปดร้อยห้าสิบบาทแพ็กเกจ
เฮ้ย
C Australian Ranger Valley Tomahawk Marbling Score เก้าบวก
เก้าบวกด้วย
อ่ะเก้าบวกนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ Marbling Score เก้าบวกมันคือเทียบเท่ากับ
โอ้
เอ ไฟว์ นะฮะเทียบเท่ากับ เอ ไฟว์ นะในทางหลักการนะครับ แล้วก็เป็นออสเตรเลีย Ranger Valley อันนี้ต้องให้พี่เบนเล่าละ
อันนี้เป็นเป็นฟาร์มที่เป็นฟาร์มที่เราบอกว่า top top อยู่แล้ว Ranger Valley เนี่ย
ต้องบอกว่า Ranger Valley ถ้าพูดถึงฟาร์มออสเตรเลียที่ดังที่สุดในโลกก็
ใช่
Ranger Valley ก็เหมือนกับเนื้อโกเบก็คือโกเบ
ที่นี่แหละ อืม
ฟาร์มจังหวัดโกเบอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
Ranger Valley คือฟาร์มที่ดังที่สุดในโลกนะครับโดยโปรโทมาฮอคเนี่ยมันต้องจองสี่คนจะตกอยู่ที่คนละ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาท ได้ Ranger Valley ออสเตรเลียโทมาฮอค
อืม
Marbling Score เก้าบวกและก็กินบุฟเฟ่ไม่อั้นตัวโทมาฮอคได้หนึ่งชิ้น
อ๋อหนึ่งชิ้นอ่า
แต่ว่าสเต็กอื่นๆที่สั่งในร้านเมนูอาหารอื่นๆในร้าน Copper ไม่อั้นพี่
อ๋อ โอ้
ถ้ามองว่าออสเตรเลียโทมาฮอคนะ Marbling Score ระดับเก้าบวกถ้าพี่ไปกินร้านอาหารเนี่ยปกติทั่วๆไปโทมาฮอคชิ้นนึงประมาณเท่าไหร่ได้พี่
โอ้ จริงๆอ่ะไม่ได้มีประสบการณ์กับไปกินขนาดนั้นแต่คิดให้เดาก็คือน่าจะประมาณแบบหกถึงแปดพันป่ะ
ครับ ใช่
ถูกไหม
ใช่
น่ะ
ใช่
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรามากินกันสี่คนนะถ้าหักค่าตรงนู้นนู่นนี่นั่นออกก็เหมือนกับกินบุฟเฟ่ในราคาคนละไม่ถึงพัน
ถูก
แล้วมัน peak ตรงไหนรู้ไหมพี่
ตรงไหนครับ
ถ้าสมมติว่าพี่บอกว่าเฮ้ยมันตัดกำลังปริมาณมันเยอะพี่จะกินแค่สองชิ้นแล้วพี่ห่อก็ได้
สไลด์สองชิ้น แล้วบอกว่าเฮ้ยเรากินที่เหลือไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
ก็แสดงว่าไอ้โทมาฮอคชิ้นนั้นนะมันคือของเราเลยถูกไหม
ห่อกลับบ้านได้แต่ว่าตัวบุฟเฟ่เนี่ยห่อกลับบ้านไม่ได้นะเมนูอื่นในบุฟเฟ่ห่อกลับบ้านไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาลองดูกันว่าตัวออสเตรเลีย
อ่า โอเค
Ranger Valley Tomahawk เนี่ย Marbling Score เก้าบวกเนี่ยจะเทพขนาดไหนให้เนื้อเนื้อ confirm ดีกว่าอ่ะพร้อมแล้วมาชมกันเลย
พิเศษและโทมาฮอคครับ
ออสเตรเลียโทมาฮอค Ranger Valley น้ำหนักตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสองถึงหนึ่งจุดห้า กิโล นี่นะครับก็มีเชฟมาหั่นให้อย่างนี้เลยขออนุญาตนะผมขอถ่ายนะถ่ายนะ และตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับเราอยู่กับแก๊งชมรมคนรักเนื้อครับแนะนำตัวนิดนึงว่าแต่ละคนเป็นใครบ้างนะฮะพี่เบนจามินกันนะครับ
อ่าเรจาก Meat with Ray นะครับ
นะครับคุณโอ๊ตนะครับ
ครับ
คุณโอ๊ตนี้เรามักจะเห็นเขาตามกลุ่มชมรมคนรักเนื้อเป็น meat expert ท่านหนึ่งนะครับผมผมถามนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าโทมาฮอคไซส์ขนาดนี้ไปกินตามร้านสเต็ก พี่เล
ผมว่าต้องมีโลละเจ็ดพันห้าแปดพัน
เจ็ดพันห้าแปดพันแต่อันนี้โลสองนะ
อ่า อันนี้โลสองก็ต้องคูณเอาก็หมื่นกว่าบาทผม
โลสอง
แต่ว่าผมจองมาในราคาหัวละ
ว่า
สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า นะ
ครับผม
แล้วกินหมดนี่
ก็
แล้วบุฟเฟ่ต่อได้
ผมว่าบุฟเฟ่น่าจะกินไม่ไหว เพราะมันใหญ่มากแล้วมันคุ้มมากเออ
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าห่อกลับได้นะ
โอเค
คุณน้อยครับ
ก็น่าน่าจะประมาณใกล้ๆกันครับ เพราะว่ามันต้องดูเกรดเนื้อด้วย ถ้าเกรดต่ำๆเนี่ยคือแต่แต่ห้าพันอยู่แล้ว
เกรดต่ำ
นี่คือเกรดต่ำนะฮะ
อืม
ครับเกรดต่ำก็
เกรดต่ำไม่ใช่ไม่ใช่เกรดนี้นะ
ก็ขอ tie-in นิดนึงแล้วกันนะครับถ้ารักกันจริงนะครับแล้วก็สนใจโปรนี้นะจองผ่าน Hungry Hub Package สี่ นะครับรบกวนจองผ่านลิงก์ที่ผมใส่ไว้ในคอมเมนต์นะครับในแคปชั่นนะครับผมจองผ่านลิงก์นี้นะครับเป็นค่ากำลังใจในการทำคลิปของผมนิดนึงนะครับขอบคุณมากนะครับ ขายของโดยตัวนะฮะอ่ะมา
หอมเลย
ถ้าพร้อมแล้วเรามากินกันเถอะครับเดี๋ยวมันจะเย็นขอจานของแต่ละท่านด้วยนะครับ
เฮ้ยผมขอส่วน cap ก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้เลยเอาเลยเอาเลย
โอเคผมขอชิ้นนี้นะ
ได้เลย
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวผมแบ่งให้พี่เลแน่
อ่า
คุณก็ชอบ cap ละสิ
ที่มันแล้วก็
นะมา
มันทิ้งไว้เลยนะครับโอเค ไอ้
เนี่ยเกรียมแบบเนี้ย ใช้ได้เลยแล้วก็ข้างในเนี่ยชมพูสวยงามครับ gray band gray band น้อยมากเลย อ่ะมาชิมกันดีกว่า อืม
อ่ะหลายหลายคนอาจจะงงว่า gray band คืออะไรเนาะ gray band คือ ย่างเนื้อมาแล้วติดขอบเทาๆเยอะนะฮะเขาจะเรียกว่า gray band นะฮะซึ่ง gray band เนี่ยแปลว่าอาอาจจะใช้ไฟแรงไปหรือคุมไฟไม่ดี
มันก็คือง่ายๆว่า well done แล้วแห้ง
ใช่เฉพาะบริเวณขอบนอกแต่ด้านในยังแดงอยู่แต่อันนี้ไม่มี
อืม ใช่ขอบนอก ก็คือถ้าเราต้องการความจุยซี่แบบว่าตั้งแต่ด้านแกนจนถึงปลายเนี่ย
อืม
อันนี้กำลังดีเลยนะ
อืม
อืม ถือว่านุ่มนุ่มเลย
ไขมันเป็นไงบ้างครับแฟต
หอมครับ อืม
คนนี้กินไม่หยุดเลยตั้งหน้าตั้งตากินพี่เลเป็นไงบ้าง
อร่อยนะ
ครับผมดีครับผมนุ่มเพราะว่าจากเกรดเนี้ยมันมันนุ่มมากอยู่แล้วแล้วผมว่าเขาคลุกได้ดี
หอมเลย
รู้ว่าคุณก็อยากได้
ผิวดีมากครับกลิ่นหอม
ครับผม
แล้วก็เนื้อแดงโอเคเลย การคุณคุมอุณหภูมิก็คือสม่ำเสมอหมดเลย
ครับผม
ฮะลองถ่ายที่เนื้อดู
ถือว่าทำออกมาค่อนข้างดี
ใช่ครับ
โอเคครับพี่ไปห่อกลับบ้าน <laughs> ทำไมดูมองค้อนอย่างนั้น ผมจะบอกว่าถ้าไม่อยากกินแล้วเนี่ยก็คือห่อกลับได้แต่ว่าถ้าห่อกลับอ่ะพี่เบนพี่เบนจะปรุงยังไง
ก็เอาลงกระทะเลย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเป็น medium rare มาแล้วที่เขาทำอ่ะทีเนี้ยวิธีก็คือเราแค่เอามา sear บนกระทะอีกที
ต้องใส่น้ำมันไหม
ไม่ต้องแล้วเพราะว่ามันมีมี bubble score มันค่อนข้างเยอะเอาลงกระทะธรรมดาเลยครับสามสิบวินาทีพลิก
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็เอาขึ้นมากินได้แล้ว
ชิ้นนี้เราเอาไปให้เขาทำได้ แม้ว่าจะเป็นที่ร้านนี้ก็ตามนะฮะเราสามารถเอาไปกินได้สามวิธีคือส่วนนี้เอาไปให้เขาย่างเพิ่มและก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ตรงนี้
ของที่อร่อยที่สุด
ร่องซี่โครงเราหั่นแบบนี้นะครับแล้วก็หั่นเป็นเต๋าเต๋าแล้วให้
อืม
เขาเอาไปทอด
อ๋อ
กินกับเกลือได้จิ้มแจ่วก็ได้นะฮะมาถ้าสมมติผมเอากลับไปทำที่บ้านหลังจากที่ห่อกลับผมก็จะทำอย่างเงี้ยครับ
ก็จะเป็นแบบเนี้ย
เป็นแบบเนี้ยอันเนี้ยคือเอาไปเซียปิดผิว
แต่นี่ก็จะอย่างเงี้ยขายวันวัน
นะฮะอันนี้น่าจะเกินสามสิบวิไปหน่อย
อืม
นะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยที่ผมใช้ที่บ้านก็คือสามสิบวิ อ่านี่อันนี้ประมาณ medium well done โอ้ยแต่ว่าผิวมันกรอบนะผิวมันเกรียมเลยผิวมันกรอบเลยอ่ะ
โอ้มันดูกรอบเลยเฮ้ยนี่โอเคนี่โอเคอยู่
อือหือ ตามเกลือหน่อย
หอมเลยอ่ะ
เกลือก่อนเกลือก่อนเกลือก่อน ไม่เป็นไรอ่ะ
คือมันต้องเคี้ยวหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าเคี้ยวไม่ขาด
อืม
อร่อยครับ
มาเลย
ยังไงก็ต้องเสร็จใหม่กินเลย
อืม แต่ถามว่าอย่างนี้แย่ไหม
ไม่แย่
ไม่แย่ ประมาณนี้คิดว่าคุ้มไหมหัวละ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ต้องมาสี่คน แล้วกินบุฟเฟ่ต่อได้ไม่อั้นจะกินอันนี้อย่างเดียวหรือว่าจะห่อกลับแล้วกินบุฟเฟ่ต่อก็ได้
คุ้มดิ
ผม คุ้มเลย confirm อย่างที่ผมบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นโปรพิเศษที่จองได้เลยไม่ต้องรอทุกๆ
อืม
สิบห้า วันนะครับ คุณเข้าไปในลิงก์ Hungry Hub นะครับที่อยู่ในแคปชั่นของผมนะ สามารถจองได้เลยนะครับ ถ้าจองผ่านลิงก์นี้โดยคลิกโดยตรงจะดีมากขอบคุณมากนะครับ ที่ผมจะบอกก็คือต่อให้คุณจองเป็นโปรนะครับแพ็กเกจ C Australian Ranger Valley นะครับวากิวตัวนี้นะครับผม Marbling Score เก้า คุณก็กินบุฟเฟ่ต์อื่นๆได้เหมือนกันนะครับในฐานะที่พี่เป็นเนิร์ดเนื้อผมจะแนะนำห้าเมนูเนื้อที่ส่วนตัวแล้วผมชอบแล้วกัน
อืม
ให้พี่ลองชิมดูมีอะไรบ้าง
ได้
มีสเต็กเนื้อนะฮะเป็นสเต็กเนื้อ striploin นะ
อ่า striploin
อ่า striploin มี prime rib ลมควันที่จะมีเฉพาะวันหยุดนะฮะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น
อืม อืม
นะครับมีซูชิเนื้อ
อืม
มีก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็มียำเนื้ออ่าให้พี่ลองกินดูแล้วให้พี่เลือกสามเมนูที่ชอบที่สุดครับอ่าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ได้
เลย อันนี้คือ striploin ปกตินะครับ จะไม่ได้เป็นตัวแบบโทมาฮอคนะ ครับ หลังจากลองชิมเมนูเนื้ออื่นๆที่ไม่ใช่ตัวโทมาฮอคทั้งห้าเมนูที่ผมแนะนำแล้ว
คนคนแน่
โคตรแน่น <laughs> อันนี้คือความรู้สึกโคตรแน่นเมนูไหนที่แนะนำที่สุด
prime rib
รมควัน
ใช่ครับ
สุดไหมฮะวิ่งไหมฮะ
โอ้อันนี้วิ่งดีวิ่งดี
วิ่งดีใช่ไหม
ถูกกฎหมายอยู่มันหอมอ่าลมควันอันนี้แน่แน่นอนอยู่แล้วแต่ที่ชอบคือรสชาติมันเข้มข้นไปถึงตรงกลางเลย
อ่าถึงแกนกลาง
ปกติ prime rib มันจะจืดๆหน่อยถ้าอยู่ตรงกลางนะ
ใช่ใช่ก็คือรับมันยังเข้าไปถึงตรงกลาง
เอออันนี้เขาทำได้ถึงดีอืมอืม
แล้วก็ความนุ่มทุกอย่างก็โอเคใช่ไหมครับ
ความนุ่มดีครับอันที่สองจะเป็นยำเนื้อ
ครับ
อืมยำเนื้ออันนี้ก็รสชาติดีนะ
คือต้องบอกว่ามันกินตัดเลี่ยนอะไรอย่างนี้เนาะ
เออ ใช่คือบางทีกินอย่างอื่นไปอ่ะมันเลี่ยนไงพอเจอยำเนื้อไปปุ๊บเหมือน refresh start ใหม่ได้อืม
ครับผมอย่างที่สามครับ
อันที่สามจะเป็นเกาเหลาเนื้อ
เกาเหลาเนื้อ
เกาเหลาเนื้อนี้เข้มข้นอ่ะเข้มข้นเลย
เข้มข้นเนื้อนุ่มไหมเนาะ
ถ้าโอ้โหเจอนุ่มอยู่เออคือถ้าเป็นคนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเรือหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วคือเราชอบอยู่แล้วไงความเข้มข้นก็ยกอันนี้ให้เป็นที่สามแล้วกัน
ครับ นะโอเคก็ต้องขอบคุณพี่เบนมากสำหรับความคิดเห็นนะครับ
ครับขอบคุณมากที่ชวนมากินด้วย
ครับผม
อร่อยเลย
ถ้าสนใจอยากจะมากิน Copper Buffet แล้วอยากกินตัว prime rib ด้วยนะครับก็เสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับจาก
อืม
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ที่สาขาปิ่นเกล้าจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เปิดจองทุกๆ สิบห้า วันแต่ถ้าไม่อยากจองลิงก์จองอยู่ในแคปชั่นนะครับแพ็กเกจ C Australian Ranger Wagyu Tomahawk Marbling Score เก้า
กดจองล่วงหน้าไปเลย
กดจองล่วงหน้าไว้เลยนะครับ <laughs> มาทั้งหมด สี่ คนนะครับเหลือคนละ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า
อืม
ได้โทมาฮอคหนึ่งชิ้นจะกินที่นี่หรือจะห่อกลับก็ได้แล้วก็กินบุฟเฟ่ไม่อั้น ถ้ามาสองคนจะเป็น สามพันสามร้อยสามสิบเก้า ราคาเนื้อมันสูงแต่อย่างที่เราคุยกันเนาะว่าโทมาฮอคชิ้นนี้พี่ให้มูลค่ามาเท่าไหร่นะ
โอ้ยถ้าไปกินตามร้านก็ประมาณหกเจ็ดพันอะ
อ่ะก็หกเจ็ดพันอ่ะถ้ามาสองคน
อืม
สามพันสามร้อยสามสิบเก้า อ่ะถ้าลบ หกพัน ออกก็เหมือนคุณสามร้อยบาทกินบุฟเฟ่ได้อ่ะ
อ่ากินบุฟเฟ่
นะครับประมาณนี้ครับหากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe channel เรา Tomorrow Channel หรือพรุ่งนี้เขาเลยไปกันและก็ขอบคุณพี่เบนช่องเนิร์ดเนื้อรอบหน้าผมอยากไปบุกลังเนิร์ดเนื้อสักทีอ่ะพี่
ครับ มาสิ สักที
สักทีนะสักทีนะอ่าโอเคครับก็ประมาณนี้ครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
<laughs> มา ครับ